สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้วค่ะ วันนี้จะมาถอนเงินจากแอป StarCoin นะคะ แล้วก็ถือโอกาสทบทวนแอปด้วยค่ะอ่ะ เราเข้าสู่ภายในแอปพลิเคชันกันเลยจ้า เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะอยู่หน้าแรกก็คือหน้าบ้านนะ หน้าบ้านนี้นะคะจะมีจำนวนเหรียญที่เรามีเราหาได้นะคะ ตามด้วยเมนูถอนเงินค่ะ ก็เริ่มต้นที่ สิบ บาท สูงสุดที่ ห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีภารกิจให้ทำเยอะแยะมากมายนะคะ พูดง่ายๆว่าหน้านี้รวมทั้งภารกิจการถอนนั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้ ไปที่เล่นเพื่อสร้างรายได้ค่ะ เขาก็จะพามาหน้านี้นะคะ ก็เป็นข้อเสนอที่เขาให้โหลดแอป แล้วก็แต่ละแอปนะคะ เขาจะบอกว่า ให้เท่าไหร่ต่อนาที ให้เหรียญเท่าไหร่ต่อนาที แล้วก็รวมทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เทคนิคนะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์เขาจะมีคะแนนให้พิเศษก็คือคูณสอง เพื่อนๆก็คอยโหลดแอปตอนช่วงนั้นก็ได้ค่ะ ไปที่ My Game ก็เป็นเกมของเราหรือว่าแอปของเราที่เราเคยโหลดนะคะ มีสองตัวที่ปูเคยโหลดแล้วก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยนะ แต่ว่าบอกก่อนนะ ข้อเสนอนี้นะคะ เขาจะมีจุดเปลี่ยน พอเราเล่นไปสักระยะหนึ่งนะคะ จะด้วยเหตุผลอะไรตรงนี้ปูไม่รู้ เขาจะเปลี่ยนเกณฑ์การให้คะแนนจาก ต่อนาทีเป็นต่อเลเวลค่ะ ถึงจุดนั้นนะคะ เราก็ต้องเล่นเกมจริงๆแล้วล่ะค่ะ อ่ะ ถอยกลับมาที่หน้าบ้านนะคะ ทีนี้ไปที่เชิญการเชิญค่ะ แอปนี้ก็มีเมนูการเชิญเพื่อนนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะหารายได้เสริมจากแอปนี้นะ ก็ฝากรหัสเชิญนะคะ สี่เจ็ดเก้า เก้าสี่สี่ห้าศูนย์ สี่เจ็ดเก้า เก้าสี่สี่ห้าศูนย์ นะคะ ตอนที่เพื่อนๆสมัครใหม่ๆ เขาจะมีเมนูให้กรอกรหัสเชิญอยู่ค่ะ อ่ะ กลับไปที่หน้าบ้าน ทีนี้เราจะมาถอนเงินกันนะคะ ตอนนี้ปูถอนได้ที่ ยี่สิบ บาทเนาะ เอา ยี่สิบ บาทก่อนนะคะ คลิกเลย หลังจากคลิกยอดเงินที่เราถอนนะคะ เขาก็ขึ้นหน้านี้มา เขาให้เราเพิ่มบัญชี True Money ค่ะ ใส่สองครั้งนะคะ แล้วก็คลิกบันทึก เดี๋ยวตรงนี้ปูขอใส่สักครู่นะ อ่า หลังจากที่เราบันทึกแล้วนะคะ เขาก็ขึ้นหน้านี้มาว่าแน่ใจหรือไม่ที่จะถอน ส สองพันแปดร้อย คะแนน ยี่สิบ บาทเข้าเบอร์นี้อ่าถ้าเราชัวร์แล้วนะคะ ก็คลิกคำว่าถอนได้เลยค่ะ อ่าหลังจากคลิกคำว่าถอนนะคะ เขาก็บอกว่าถอนสำเร็จคุณจะได้รับ ยี่สิบ บาทภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็คลิกยืนยันค่ะ ทีนี้ค่ะมาเลื่อนขึ้น ก็คือประวัติการเงินนะคะ สร้างคำขอตอน ยี่สิบนาฬิกาเก้านาทีวันที่ ยี่สิบหก เดือนสาม ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็กำลังประมวลผลในช่วงเวลาเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรารอเงินเข้าสักครู่ค่ะ ตอนนี้นะคะสัญญาณทาง True Money นะคะ แจ้งมาว่าเงินเข้าแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูบิลที่ True Money กันค่ะ นี่แหละค่ะ ประวัติรายการนะคะ Player Max สิบ นะ ช่องทางการรับเงินวันที่ทำรายการ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีค่ะ ยี่สิบ บาทก็เข้า True Money แล้วเรียบร้อยนะคะอ่ายืนยันว่าแอปนี้เล่นง่ายแล้วก็โอนไวค่ะ กลับไปที่แอปค่ะ อ่ากลับมาที่แอปนะคะ ก็มาเช็คอีกทีว่าเปลี่ยนหรือยังอ่าได้รับการแก้ไขแล้วนะคะ คลิกอีกที การจ่ายเงินของคุณเสร็จสมบูรณ์นะคะ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ทบทวนถอน แล้วก็เงินเข้าแล้วเรียบร้อย เป็นอันจบค่ะ อ่าเอาเป็นว่า StarCoin วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครดูจบแล้วมีข้อสงสัยอะไรยังไงนะคะ หรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ฝากข้อความไว้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ